ครับสวัสดีครับพี่น้อง เข้าสู่ช่องหนุ่มเมืองชลคนอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาพามาจัดเมนูแมงแมง เป็นแมงซ่อนครับแมงรวมนะครับเป็นแมงขี้ดีดแมงอ่าสลิงแน่เนาะพอดี ของฝากจากบ้านนี้แล้วครับพี่น้อง ตัวนี้ก็จะเป็นแมงดุ้งเพิ่นไต่ไว้เนาะไต่ไฟไว้ให้เพิ่นก็เก็บมาเป็นแมงซ่อนครับเป็นแมงซ่อนแมงมันตั๊กแตนหลายอย่างแมงรวมนะครับ งามๆเดี๋ยวผมจะเอาไปทอดกรอบครับ เมนู อันนี้ก็มึกมึกสองตัวใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะ เอาไปรวน มากินกับอย่างน้อเมนูไปตลาดมา พี่น้องเอ้ย ไม่ได้ไก่เขียวมา <laughs> จะมาลาบไก่เขียวสู่กินผักกาดแก้ว ผักกาดแก้วต้นหนึ่งครับ อ๋อ ขนมจีนน้อยหนึ่งครับ ไปกินแดงนี่ล่ะมะเขือหน่อยมะเขือเทศหน่อยแซ่บด้วยครับใส่ต้มตำแซ่บแนวนี้ อ่าไปพี่น้องเดี๋ยวขอไปถอดแมงก่อนให้มันสุกก่อนจังมาเขี่ยม่วนนี่เนาะครับเนาะอ่ะครับเดี๋ยวผมไปถอดแมงไปก่อนครับ ครับแมงนี่ก็สิบ่ทันได้ถอดดอกครับเพราะว่ามันเป็นน้ำ ผมละลายน้ำแข็งเอา เดี๋ยวผมจะละลายน้ำแข็งให้มัน ออกเบิดก่อนจังจังจะเอาน้ำมันใส่เนาะครับเนาะน้องเนาะ เดี๋ยวเอาให้ละลายน้ำแข็งให้น้ำมันออกซึมออกมาซะก่อนเนาะเดี๋ยวจังจังมาใส่ อ่าน้ำมันจะมาปรุงรสครับเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะครับเด้อ ก่อนพี่น้องยังไม่ทันได้ใส่น้ำมัน นี่ ละลายน้ำแข็งก่อนนะเมื่อกี้ เดี๋ยวนัวอ่อนอยู่ครับ คือในเรื่องนะครับเฮา เอากรอบได้หวาน เอากรอบนี่ผมจะทอดน้ำมันครับ ก็น้ำมันบ่ท่วมหรอกครับพี่น้อง เพราะมันอันนี้มันได้เฮาก็ ทอดไปเรื่อยๆเอาครับ ไฟอ่อนครับ เดี๋ยวผมจะเอาแบบสูตรใจเย็นๆ ทอดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง เอาไว้นี่ละไว้ไปนี่ก่อนครับสักหน่อย สักหน่อยเราจะมาเบิ่งกันครับ โอเคครับพี่น้องสุกแล้ว กระทะกับไม้เพราะกระทะ <laughs> นี่มันเป็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะโอ้ สร้างเห็ดแท้ เอาเอาไว้ซ้ำนี้นะครับตัวนี้ โอเคเดี๋ยวกรอบกรอบพี่น้องกรอบกรอบ มาต่อครับพี่น้อง ลวกด้วนลวกด้วนบาน ลวกด้วนปลาหมึกบ่ได้ลวกดอกจะขัวเอาใส่รสดีจักหน่อยก่อน เพราะมันมีรสชาติ ครับ ขัวเอาพี่น้องเลยบ่ได้ใส่น้ำดอก ขัวปลาหมึกด้วนกินกับไอ้ ส้มตำพี่น้อง ใส่น้ำมันสิเสียรสชาตินะครับพี่น้องก็สิขัวเอาเลย อ่ะเบิ่งครับเบิ่งพี่น้อง เบิ่งกันยาวๆครับพี่น้อง น่าอร่อยบ่ เดี๋ยวรอหม้อเดือดหอนๆก่อนครับจะข้าว โอเคเลยพี่น้องอืม หม้อเดือดน้ำเดือดเลยพอเลยครับ พอห้าขัวเอา ลวกด่วนเนาะบ่ได้ใส่น้ำครับ เสียรสชาติครับปลาหมึกครับอ่ะโอเคครับพี่น้อง เอาไปทำอย่างอื่นก่อน มาพี่น้องหันมาทางนี้ต่อบานให้เฮา สับมะละกอเบิ่งบาน เฮ็ดส้มตำ กินกับลวกปลาหมึกนี่นะพี่น้อง <laughs> โอ้ย อ่า ฝ่าวครับฝ่าวหิวข้าว อืมอ่ะขออนุญาต ฝานบักฮุงก่อนพี่น้อง
เสด็จพระราชดำเนินเยือนบ้านเด็กกำพร้าตาม
มาพี่น้อง เริ่มงานต่อเฮาพี่น้อง
ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
โอ้ย สิโปงสิตาพี่น้อง
พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเมื่อปี
<laughs> กระเทียมบ่มี
สองพันห้าร้อยเก้า
มีกระเทียมพ่อแยงพี่น้องเลย
หลังทรงแสดงปาฐกถาพิเศษทรงร่วมการสัมมนาในหัวข้อการเปิดตัวของหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์ครั้งที่เจ็ดงานแปลเอกสารสำคัญจากเกาหลีใต้จีนฝรั่งเศสเวียดนามและสหรัฐอเมริกา
บ่ได้ใส่กระเทียม ตำหุงมีกระเทียมเบิดนั่นแหละพี่น้องเลย เอาแบบ เผ็ดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ
วิทยากรจากโรงเรียนร้อยพระจุลจอมเกล้า
เผ็ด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 ว่า
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
บ่มีบ่ได้เอามะขามเปียกออกไว้ไหมเบิ่ง
มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ มหาเอกสาร
โอ้พอดีไปสอกเห็นมะขามเปียกครับอ่ะใส่ลงไปพี่น้อง
โดยคำนึงถึงบริบทเฉพาะของแต่ละประเทศ
อ่ะ
ทั้งนี้หอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เป็นโครงการในพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ขามเปียกน้อยหนึ่ง ปลาครับพี่น้อง น้ำปลาปลาสม ใส่น้อยหนึ่งครับพี่น้อง
ดำเนินการมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า
มันบ่หลาย
ในชื่อโครงการจดหมายเหตุต่างประเทศกองวิชาประวัติศาสตร์ส่วนการศึกษา
<laughs> บ่เดียว บ่เดียวน้ำปลาบ้านเฮานำ เนาะ
ต่อมาได้รับพระราชทานนามใหม่เป็นหอจดหมายเหตุต่างประเทศทูลกระหม่อมอาจารย์เมื่อปี
ตื่มกันตื่มกันพี่น้อง เสียดาย เข้มมาจ้ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งขึ้นเพื่อรวบรวมและจัดเก็บเอกสารที่เกี่ยวกับประเทศไทยจากหอจดหมายเหตุของต่างประเทศอาทิสหรัฐอเมริกา
มะนาวน้อยหนึ่งครับพี่น้อง นาวน้อยหนึ่ง
สหราชอาณาจักรฝรั่งเศสรัสเซียเยอรมนี
เขือเทศหน่อยพี่น้องมะเขือเทศหน่อย
และจีน ทรงมีเป้าหมายเพื่อสนับสนุนการเรียนการสอนและการวิจัยของอาจารย์โรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้า
เขือเทศหน่อยแซ่บเลยพี่น้อง ใส่ต้มตำแซ่บเลยมะเขือเทศหน่อย มันซื้อหยังดอกซื้อมันบ่จักเอิ้นแต่มะเขือเทศหน่อย
และทรงมีพระราชประสงค์ที่จะเปิดและพัฒนาบริการให้นักวิชาการ อาจารย์ นิสิต นักศึกษาระดับปริญญาตรีโทและเอก
สิละใช้ได้แน่ดอกผมว่ามักโอ้ย
รวมถึงผู้สนใจ
แตกใส่ตาได้นี่
สามารถค้นอ่านและนำเอกสารดังกล่าวไปใช้ได้อย่างทั่วถึง ซึ่งโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าได้ดำเนินการตามพระราชดำริและจัดสัมมนาทางวิชาการประจำปี
ปาดครับเดี๋ยวเวลาเขาตำมันสิ ผง <laughs> อย่ามันผง
ปีนี้จัดขึ้นเป็นปีที่สี่
เป็นนัวครับ
นอกจากเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้ว
เป็นนัวก็จะใส่
ยังเป็นการเผยแพร่ต้นแบบความเป็นทหารวิชาการ
ตามใจมากนี่แหละครับพี่น้อง
เพื่อแลกเปลี่ยนความรู้ระหว่างสถาบันการศึกษาซึ่งมีทั้งนักวิชาการ
จะจวกจังหน่อยก่อน
อาจารย์ รวมถึงนิสิตนักศึกษาจากสถาบันการศึกษาทั้งของทหารและพลเรือน
นะ เอาหลายเถอะพี่น้องเสียเวลา
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดงานประชุมวิชาการสภากายภาพบำบัด
เสียเวลา กับมัน เลิกก็ได้พี่น้องข้าว ในพระราชสำนักเลย
สองพันห้าร้อยหกสิบ
<laughs> หิวข้าวตัว
เวลา สิบห้านาฬิกาห้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แดงจริงๆเลยพี่น้องเลย แสบๆเหมือนกันเบิ้ง
เสด็จพระราชดำเนินไปพารากอนฮอลล์ชั้นห้าพื้นที่ภาคสยามพารากอนทรงเปิดงานประชุมวิชาการสภากายภาพบำบัด
แสบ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  มะฮุงมันอยาก
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดภายใต้แนวคิดมุ่งสู่คุณภาพชีวิตที่เหนือกว่า
เป็นมะฮุงอ่อน แข็งแน่ครับ นี่ออกเขาน้ำเขาจะหน่อยก่อน
Driving Toward Quality of Life and Beyond ในโอกาสครบรอบ ยี่สิบ ปีการสถาปนาสภากายภาพบำบัดเพื่อเผยแพร่ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการประกอบวิชาชีพกายภาพบำบัดการแลกเปลี่ยนเรียนรู้สร้างเครือข่ายนักกายภาพบำบัดและบทบาทของวิชาชีพกายภาพบำบัด
โอ้ย ชิมก่อนพี่น้องชิมก่อน โอ้ย
ในงานมีนิทรรศการประวัติวิชาชีพกายภาพบำบัดในประเทศไทยที่ดำเนินมากว่า
มันสิเผ็ดแต่พี่น้อง
เจ็ดสิบ ปี
เผ็ดแท้พี่น้อง
การก่อตั้งสภากายภาพบำบัดและราชวิทยาลัยกายภาพบำบัดแห่งประเทศไทย
นั่นปลาแดกอีกคนจังหน่อย
ผลงานนวัตกรรมทางกายภาพบำบัดและเทคโนโลยีของวิชาชีพกายภาพบำบัดในอนาคต
ส่งสิเผ็ดครับ
การอบรมสัมมนาและปาฐกถาพิเศษส่งเสริมให้ประชาชนทุกช่วงวัยเคลื่อนไหวร่างกายอย่างถูกวิธีให้เป็นไปตามแผนการรักษาอย่างมีประสิทธิภาพ
อ่ะครับพี่น้องกันละ ทำนี่หิวเขาวแดก
ทั้งนี้ทรงมีพระปณิธานและทรงให้ความสำคัญกับการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้หมดไปจากประเทศไทยโดยเร็วจึงโปรดให้มีการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์และจัดโครงการฝึกอบรมแบบบูรณาการเพื่อเผยแพร่ความรู้และถ่ายทอดเทคโนโลยีในการบริหารจัดการโรคพิษสุนัขบ้าสู่ชุมชนในพื้นที่ต่างๆภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธานอย่างต่อเนื่อง
นี่ครับ จังไรพี่น้อง ส้มตำเผ็ดๆพี่น้อง
ซึ่งการอันจะนำมาซึ่งความเจริญมั่นคงในชีวิตอย่างยั่งยืนด้วย
เรียบร้อยครับพี่น้อง เมือกลวก ส้มตำเผ็ดๆพี่น้องกับแมงทอด
องคมนตรีเชิญชวนข้าราชการและติดตามโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
ผักแก้วผักกาดแก้วครับกินกับ มีแหนมนำครับแหนมสี่ห่อ <laughs> ขนมจีน
นายพลากรสุวรรณรัตน์องคมนตรีประธานคณะกรรมการติดตามและขับเคลื่อนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในภูมิภาคเหนือ
อ่ะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ใส่จัดมาผ้ามาจัดเมนูใหญ่ครับจานใหญ่เลยพวกโอ้ยกินบ่เบิดดอกพี่น้องกินจะโคนสิเบิดพี่น้อง
พร้อมพื้นที่ราชประชานุเคราะห์
ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมนะครับเด้อขอบคุณทุก sub ทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามครับ
จากโครงการช่วยเหลือราษฎรทุ่งต้นงิ้วอันเนื่องมาจากพระราชดำริ บ้านทุ่งต้นงิ้วตำบลแม่ตึงอำเภอเวียงอ่อนจังหวัดเชียงใหม่
ขออนุญาตกินข้าวกันพี่น้องหิวข้าวแห้งได้จนสั่นได้เดี๋ยวนี้ไปไปไปกินข้าวกันครับบ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับ
และเชิญสิ่งของพระราชทานสองร้อยห้าสิบแปด ถุงจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว